โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่ในฮอมเมน <laughs> ฮอมเมนคืออะไรวะอยู่ใน Human Fall Flat นะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับเตรียมงงต่อ
โอเค
มา
ไป
วันนี้อยู่กับใครครับ
เหมือนเดิม
อยู่กับ
เหมือนเดิม
ผู้พันครับผมผู้พันมาแล้วฮะ
พี่กรุ๊ป พี่กรุ๊ปกับพี่เมย์นะครับผมก็ไปติดตามช่องพวกเขาได้นะครับ
เลิกจูงกูสักทีก่อนเร็ว
<laughs> คนนะไม่ใช่หมาจูงอยู่ได้
เออ
อ่ะโอเคไปงั้นไปเลยไป
เฮ้ย <laughs> กูหมาไม่ใช่คน
ไป <laughs>
<laughs> เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนนะถ้าเกิดว่าเอาหินมาทุบกุญแจตรงนี้
อ่ะลองลองลอง
ลองพี่ลอง
<laughs>
ทุบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
เอ้
เอ้ยอุ้ย
ได้
ยได้เฉย
โอ้โหจีเนียสเอ้ย
<laughs> เกลียดเกลียดเกลียดท่ามากเลย
เอ๊ะทำไมมันยังเหลือแง่งวะเอาแง่งออกด้วยเด้อนั่นแหละเปิดเอาดันเข้าดันออก เอา
<laughs> ดันออก
อ๋อดันออกดันออกดันออก
มึงยังไม่ทันไปเลย
ดันเข้าดันเข้าเข้า
ขอโอเค
จะเข้าหรือออกกันแน่เนี่ยเอา
อ๋อเข้า
ดันเข้าไง
ไปไป ไปไปครับไปครับ
ไปเลยพี่เป้ไป
ไป เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
<laughs> เดี๋ยว
ดังตุบเลย ดังตุบเลยเว้ย
<laughs> มันจะมีแหลมแหลมมาแหลมแหลมนี่มันเกี่ยวกับเอาไปทำอะไรไหมเนี่ย
ใช่
แหลมอะไรวะ
เอาไว้เสียบดาก
เสียบไก่เหรอ
เสียบดากพี่ปอน
เสียบดาไก่
เสียบตูดไก่อะ
ไปพี่เฮ้ย
ไปยกไป
ไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหมันลำบากเหลือเกินไอ้กุ๊บไปจับหน้ากุ๊บไปจับหน้ากูจับท้าย
อ่ะได้เอา
เนี่ยแล้วก็ยกถึงมาวะ ไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยลองมาดูตรงกรงดิเราสามารถเอาไม้แงะกรงอะไรอย่างงี้ได้ป่าวะ
ไหน
ไม่แงะ
นี่เห็น
เออเออ
กง
ตรงกรง
ใช่ใช่ใช่
มึงจะลากกูไปไหนเดี๋ยวเพื่อนฮะ
<laughs> อ่ะแงะ
แงะไปเลยจิ้มเข้าไป
เอ๊บ
แงะ
เอ๊บ
จิ้มมา
จิ้ม
เอ๊บเอ๊บ
อึก
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
โอ้ยได้ได้ได้
จิ้มอีก
มึงหลบดิไอหมามึงหลบดิ
เอาอีก
เฮ้ยได้ว่ะโอ้โหจีเนี่ยอีกแล้ว
จะแย่เข้าไหมเนี่ยวันนี้กูเนี่ย
แย่เข้า แย่เข้าให้ตรงรูเลยกู
มึงก็แย่รูเดิมดิ
เอ้ยกู
รู้เรื่อง
พี่กูไม่เซียนรูนะไป
ใช่
เดี๋ยวดูดิ
พี่ไม่แม่นรูอะรูพี่ไม่แม่น
ไม่เข้าอีกแล้ว
เข้า
เอา
มึงตาเหล่หรือไงเนี่ย
ผู้พันมึงตาเหล่วะผู้พันเนี่ยมันมีตาเดียวไงผู้พันมีตาเดียวเนี่ย
กูแทง ใช่เออไม่สงสารผู้พันเลยว้าว
เออได้
เอาให้มันแหก ได้ยัง
แหก
ไอ้กูไปก่อน
เอ้ยโอเคได้แล้ว
เซฟวิ่ง
ไปพี่
สุดยอดไปเลยเฮ้ยมีหินกับเครื่องยิงพี่เมย์
ไหนไหน
เอ้ยมันพังกำแพงปะวะดูด้านหน้าดิมีกำแพง
ใช่ข้างหน้ามีกำแพงว่ะ
เออ
ไปพี่
เอาหินใส่เข้าไปถูกไหม
ใช่ผมว่างั้นนะอันนี้
แล้ว
คือเรา อ๋อเรายิงได้
ยะ เออยังไม่มีหินเออ
มาดูอ้าวเอาเครื่องพังซะแล้ว
เอา
สตาร์ทรถ
ไม่ใช่
โอ้
เดี๋ยวมันตกหน้าผา
ผู้พันแอบลวนลามผมหรือเปล่า
<laughs>
ผู้พัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้นะผมเป็นหมานะผู้พัน
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
แต่
น่าจะตัวผู้อยู่น่าจะตัวผู้อยู่
ตัวผู้ด้วย
โหหน้าด้วยนะน่าจะ
กรุ๊ปสอง
มึง
หำด้วยกรุ๊ปมีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องส่องหำ ต้องส่องหำเลย
เฮ้ย
มันต้องจับสองมือถูกไหม
ถูกต้อง
ใช่สองมือแล้วก็ยกขึ้นต้องช่วยกันเปล่า
มึงก็
อ่ะช่วย
ช่วยหน่อย
เฮ้ยเอ้ยลงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยพี่หมาพี่หมาพี่หมา
เดินไปทางนี้ก่อน
พี่หมา เอ้ยเออได้แล้ว
เออลงแล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยต้องดูองศาด้วยดูองศาการยิงผมว่า
แล้วพี่ แต่พี่ยิงนะพี่กดสวิตช์นะเห็นป่ะ
เออโอเคโอเคโอเคได้
จัดไปพี่
เอาเลยแล้วกันนะ
เออ
3 2 1
โดนไหม
เฮ้ยมันเข้าไปข้างใน
อ๋อมันต้องถอยรถต้องถอยมาไกลๆหน่อย
เออก้อนมันใหญ่ไปปะวะ
เอาก้อนเล็กเอาก้อนเล็กเอาก้อนเล็ก
เอาพี่เมย์ใส่ไปแทนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> แล้วค่อยไปทุบทีหลัง
เจวิน
ถามจริง
อ่ะไปใส่ก้อนเล็กมา
เออนั่นแหละเยี่ยมแล้วก็ถอยเอาหินออกกัน
โอเค จะไปคนยิง
ไป
3 2 1
จุ ไปเลยครับ
หน่วยพล
โดนไหม
เฮ้ยโดนไหม
เอ้ยโดนอยู่
โอ้โห
เฮ้ยก้อน
โอ้โห
โดน
เดียว
ต้องถอยอีกมาถอยอีกมา <laughs> ดูท่าเดิน
เอาก้อนใหญ่
แต่ในทุกหันที่มันเก่าเลย
<laughs> ท่าเดินโคตรห้าวเลยวะ <laughs> โอเคโอเคลงแล้วลงแล้วจะไป
ไป
กูพอแล้วกูพอแล้ว
ลากถอยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะให้พี่เมย์ยิงมั่งตอนนี้พี่เมย์ สับ scope
ยิง
ยิงยังไงวะ
เลย
ยิง
กดคันเร่งอ่ะคันเร่งเออนั่นแหละ โดนไหมครับ
โดนไหม โดนไหม
เฮ้ยโอ้โหมันไกลไปว่ะเฮ้ยมันโอ้โห
ชิบหายอ่ะวางเออเอา
ไป
ไป
ยิง
เฮ้ยเอ้ย
ได้ไหม เฮ้ยต้องโดนบ้างแหละ อุ้ยโอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กูว่าไปข้างหน้าอีก
เชียร์อีก้อนที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ต้องอีกสักก้อนอีกสักก้อนหนึ่ง
เพราะว่า ยิงได้
กำแพงต้อง <laughs> กำแพงต้องแตก
ยิง แตก แตก
โอ้โห
เอ้
เออ
เอ้ยเดินได้อยู่เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
ย
ได้
เราต้องปลดออกหรือเปล่า
เออ
มันดูเป็นตะขอเฮ้ยใช่ด้วยป่ะ นี่มึงนี่ก็อีกคนแล้วนะมึงจะลากกูไปไหนเนี่ยผู้พันเฮ้ยกุ๊บโอ้โห
ไปได้
ไปได้อะ
<laughs> มันพาผมลงเหวพี่เมย์
ไป เนี่ยนะมีสองประตู
ก็ได้นี่
มีซ้ายกับขวา
อ่ะไป ทางไหนก่อน
ไปไหนครับประชาธิปไตยไหมครับใครเลือกขวา
อ่ะ
โอน้อยออก
ยกมือครับใครเลือกขวายกมือครับ
กูเลือกซ้าย
อ่ะ
ไอ้กูมึงเอาทางไหน
เลือกซ้ายครับ
ซ้ายโอเคไปซ้ายครับผม
เลือกซ้ายครับ
ต้องดึงออกเอ้ยต้องดันเข้าไปดันเข้าไป
อันนี้มันดันเข้า ดันหน่อย
มันก็ดันไปดิ
หรือว่ามันต้อง
เอ้ยหรือว่ามันล็อกข้างในมันล็อก
ใช่มันล็อกข้างในเรา
นั่นก็
มันล็อกจาก
งั้นมีทางเดียว
ไปทางนี้ เฮ้ย อันนี้เอาอันนี้ชนมาเอาดันเข้าไปชนเลยผมว่ามีสิทธิ์เฮ้ยดู
เออ ดันดิ
จัดการเอง
เวลาไอ้ก้มมันก้มควายมันยกขาสองข้าง
ควาย ควายเหรอ
<laughs> นี่ไงควายแดงควายแดง
มันคุมยากพี่
ดันไป
เฮ้ยมันไม่ได้มันล็อกข้างในอ่ะมันล็อกข้างในจริงด้วย
เดี๋ยว ปอม
มันต้องชนแรงๆเปล่า
ปอเหมือน มันกำลังไถนาอยู่เลยกูแบบ
<laughs> มีควายไถนา
อะไรล่ะพี่
<laughs> นี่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 
ฮะ
คือมันมีเกวียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมว่าเอาเกวียนมาลองไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้แน่เลยวะนี่
อ่ะ
เออว่ะเพราะมันมีสะพาน
อ่ะ
เออใช่ใช่เห็นไหม
พี่ ถูกต้อง
ทำไมวันนี้พี่จีเนียสจังวะ
อ่ะอ่ะ
ปีนขึ้นปีนขึ้น
ไปสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นไป
ไปเอ้ยได้จริงด้วยป่ะ
อุ้ยยะ
ลงไปเลยแล้วกันนะ
ลงไปเลย
เห็นนะมีไม้จริงๆด้วยพี่
เอ๊ะ อ๋อเอาไม้ออกเหรอ
ไม้ขัดไว้
ใช่
ดันขึ้นดันขึ้นเลยผู้พัน
ข้างล่างเป็นน้ำอ่ะ
กูดันกูก็ยกขึ้นอยู่เนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
โอเคดึงไป ฮึบ โอเคเยี่ยมเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ประตูเปล่าวะ
บ้านเฮ้ยอ๋อนี่ ผมว่าไอหินเนี่ยน่าจะลากเข้ามาแล้วก็ขึ้นหลังคาเนี่ยเปล่า
นี่
ความใช้แรงงานหมานี่มันอะไรวะเนี่ย
ไปเลยนำเลย
ไปแล้วครับ
นี่
มานำ
เอ้ยไม่ได้อ่ะ
เอ้ยไอ้ก๊บไอ้สัตว์ยา โดดเกาะโดดเกาะ
ไปใครจะโหนก่อนไอ้กุ๊บไปหน่วยกล้าตาย
เดี๋ยว ผมตามเอง มึงนี่ก็เป็นอะไรกับกูวะเนี่ยฮะ
อ่ะไป
ดึงหูจัง
แม่งเอ้ยอ่ะโชว์ดิ
เออโชว์เทพโชว์เทพ
จุ๊บ ดูมาดูพี่เบย์ดีกว่าครับ
3 2
ดู
ฮึด
เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
ไป
ตามจริงมันได้แหละแต่ว่า
ได้ ผมจะก่อหินไอ้ก๊บมึงจะลากหูกูทำไมไอ้ก๊บ
เจ๊
เดี๋ยว
อ่ะไป
มันต้องใช้การโล้ตัวด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ นั่นแหละพี่เมย์แกว่งเลยแกว่ง
ปึ๊บ
ไปพี่เมย์
ปึ๊บ
นั่นแหละเยี่ยม
รอดว่ะมาว่ะ
ไปไปเอ้ยมันยากว่ะ
เออยากอ่ะตอนเนี้ย
ต้องใช้เทคนิค
อาศัยจังหวะ
โอเค
เอ้
เออ
เฮ้ยพี่เมย์นำไปก่อนพี่เมย์นำไปก่อนเลยเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ยืนในสังคม
ย <laughs> มึงเป็นหมาไง
เฮ้ยจะ
ไอ้ปอยอ่ะไอ้นี่นะ
มาดูผู้พัน
ไอ้ขอกูโลอีก
ไอ้กุ๊บมึงอีกแล้วกุ๊บไอ้ตกมันยากไอ้เหี้ยกุ๊บมันมายาก
ไป เออ
แกว่งกัน
โอ้ยแม่งโคตรยากอ่ะ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
อะไรมึงเนี่ย
มาดูผู้พันครับผู้พัน ต้องอย่าถ่วงทีมนะต้องมาเร็วๆ
อ่ะ โอ้ยได้ด้วย
เฮ้ยได้ทีละคนดีกว่าอย่าเบียดกันผมว่าเบียดกันนี่น่าจะชนกันตก ไปเลยพี่เมย์เดี๋ยวไปเลย
อ่ะ เฮ้ย
ไม่รอดแล้ว เฮ้ยรอดอยู่อ่ะ
ยังไม่ทันไรเลย
เฮ้ยโอ้
<laughs> กูเรามีตัวอย่างแล้วต่อ
ไปครับเฮ้ยผมรอดว่ะผมรอดว่ะผมรอดว่ะ
เรามีตัวอย่างแล้ว
จุ๊บ โอเค
นี่มันแชมป์เฉือนแชมป์บ่ดิ
โอ้
รอดว่ะ
เออ
แชมป์เฉือนแชมป์อะไรทีวีแชมเปี้ยน
ไป
ไอ้นั่นไงอะไรอะไร
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
พี่หมา
เซวิ่ง
พี่หมาไปตรงไหนอ่ะ
พี่หมาก็มาตรงด้านข้างเนี่ยมันมีด้านข้างอยู่อะ เนี่ยเดี๋ยวสลิงก็กลับไปเฮ้ยไอ้กุ๊บ
อะไร ได้
ได้ไหม
โอ้ยทำไมกูต้องมาอยู่ตรงนี้คนเดียว
อ้าวตาย
ไม่เป็นไรเรา save แล้วผู้พัน save แล้ว
มันมีทางขึ้นสองทางว่ะทางไม้กับไอ้ตรงเนี้ย
สะพานใช่
เอ๊ะมันสูงไปว่ะเนี่ยเราขึ้นไงวะ
อะไรเกวียนเหรอ
อ๋อ เอานี่ไปต่อเป็นสะพานทางเดินแน่เลยผมว่า
ไหน
เนี่ยเอาไอ้ปูนเนี่ยมาต่อตรงนี้แล้วก็ขึ้นไม้แล้วก็เดินเอาเนี่ยมาต่อตรงกลาง
เออเออใช่ใช่ใช่
โอ้โหจีเนียสอีกแล้วว่า เดี๋ยวลากไปเลยลากไปเลยขวาขวาขวา
<chuckles>
ขวา
ถึงตรงไหนอะ
ประมาณตรงเนี่ยช่องโหว่แล้วก็โดดเอาก็ได้ ผมว่าประมาณนี้แหละพี่เมย์ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
<laughs> ทำไมชอบจับวะ
ไปเลย
มึงอย่า <laughs>
ผมจะ มันชอบไปเกาะพี่เมย์
พึ่งดิ
เฮ้ย
ค้างกันแหละ
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
ผมขี้เกียจเดินมาผมตายไปเกิดตัวกรุ๊ปดีกว่า ไป
ใช่ตายเลยก็ได้
ไม่เดินแล้ว
เย่
จุ
เจาะ
โอเคมาแล้วนี่พี่เมย์มีความพยายามนะฮะ เขาจะเดินมาด้วยตัวเองนะครับ
นี่ดูความอ้วน
<laughs> อยู่ๆก็เมาแดดผมว่าต้องเอาไม้ไปเกี่ยวเปล่าเอาไม้ไปเอาไอ้นี่ไปเกี่ยวเหล็ก
มันไกล
อ่า
อะไรไปเกี่ยวให้มันแบบลงล็อกอะกุ๊บลองทำดิ <laughs> หมุนหมุนหมุนไปหมุนไป
หมุน เนี่ย
<laughs>
อะไรล่ะ <laughs>
ไอ้ก๊อฟ ไปผู้พัน
ข้างบนมันเป็นหอระฆัง
ผู้พันมึงจะตกแล้วผู้พันมึงยืนขาเดียวนะเนี่ยตอนเนี้ยมึงยืนขาเดียวนะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวกุ๊บกุ๊บได้แล้วกุ๊บได้แล้วกุ๊บ
เริ่ม
ได้แล้วกุ๊บ
ไป
เฮ้ยนี่ไง
เออ
เออนั่นแหละพี่หมาสุดยอด
เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เมื่อโหลยังอะ
อ้าว เจ๊ไป
ไปพี่เมย์
ไปถึงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอันนี้เอา
ถึงน้ำ
คนอื่นเขาถึงหมดทำไมเจ๊ไม่ถึงวะ
เดี๋
ยังไงวะ
ยวผมลองโล
แบบไ
เราต้องเข้าตรงมุมแคบที่สุดมุมแคบ
ม่ต้องกดเหรอ โอ้ย
ที่สุด
อ้าว
ปู
เอาเหรอเอ้า
อ่ะ
ปออย่าทำให้มันหล่นอีกนะ
ผมพยายามแกว่งอยู่
โลได้ โลได้ปะ
อีกรอบนึง
ใช่
ได้แล้ว
ถึง
save แล้ว save แล้วโอ้โห
เซฟแล้ว
สุดยอดไปเลย
เออสุดยอดว่ะ
โอ้
ผม
ท่าโชว์จักรแล้
ไหนมีขนจะกระแลไป
ผ่าอะไรวะ
<laughs> ดูดิมีคนเนี่ย
ไม่มีโอ้แว็กซะ
มึงนี่ก็เกาะ
แล้วทำ
ไอ้เฮียกรุ๊ปไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยทำไมมือกูมันค้างแบบเนี้ยอ๋อได้ละได้ละ
เอ้ยมึงเดิน
เอ้ยแม่
เดินไปเรื่อยๆ
อ๋อมันต้องวิ่งเหรอ
ติ๊ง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 
อ๋อเอ้ยไม่ต้องเดินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาประมาณกลางๆเนี่ยจะได้ปีนขึ้น
เดินไป
ได้ละได้ละ
อ่ะ
ไปพี่ขึ้น
ไอ้ปอมยืนดีๆนะ
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบา
<laughs> อ่ะ
save เถอะขอร้อง save แล้วเย่
เอ อเสร็จแล้วเย
ลงน้ำมาเลยเพื่อนๆ
่ไปดี
เอ้ยมีส
แย่แล้ว
แล้วไหม
ไลเดอร์ด้วยว่ะ
เออ
<laughs> สไลด์ไปฝั่งนู้นแน่เลย
อ่า
ใช่ เฮ้ยอย่ามาเลยอย่ามาเลยเชื่อผม
โอ้ย อะไรวะ
ไอ้ปอเบรก
มันไม่มีทางไปพี่
มาดิ มึงก็เข้าไปสิกุ๊บ
ไปเกาะเชือกแล้ว
มันก็เข้าดิ
พี่เกาะเชือกแล้ว
ผู้พัน อ่ะไป
ไปนึงไปนึง
เออ
เออขึ้นได้
เออ
แล้วไงต่อ
มีอะไรวะ มันตรงนี้ไม่มีอะไรเลย หอระฆังไม่มีอะไรโล่งโจ้ง โอ้ยถังมันกิ้งว่ะ
กระโดด
เออ
สักที
แล้ว
โดดไปตรงนู้นอีก
เออ
แล้วก็โดดเข้าหน้าต่าง
<chuckles> เออ
มีอะไรวะ
ได้ไหม
ได้
ว่าเราอ่ะ
มีอะไรวะ
ว่าเราอ่ะ
อ้าว
หรือว่าเราต้องเข้าตรงนี้ก่อนโดดตรงนี้ก่อนตรงนี้มันมี
แล้วมึงออก
เออ
สูง
เออมันมีสูงสูงขึ้นไปอีก
เออใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็มีเชือก
อ๋อแล้วก็ไปกดสวิตช์อ่ะเราก็จะดูหมามัน
หมากระโดดว่ะ
โอ้ย
กระโดดเอ้ย <chuckles> ไอ้ปอยยังไม่
<laughs>
save ไอ้หอย
ยัง
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยล่วงโอ้
เริ่มใหม่
นะ
โหเดี๋ยว
เริ่มใหม่เลยว่ะ
อ๋อมันต้องทำอย่างงี้ผมว่าทำอย่างงี้มา
ไอ้กุ๊บไอ้เหี้ย
แต่ละคนแต่ละลายแต่ละนาง
เอ้ยผมชั้น2 มาได้แล้วผมมาชั้น2ได้ละนี่ไง
เออ
เออ
เจอสวิตช์ละนี่ไงเปิดประตูแล้ว
ค้างค้าง
เออโอเค
ลงมาเลย ปอพี่ลงมา
โอเค save ว่ะ
เข้ามาแล้ว
มันมีไอ้นี่อยู่นะเนี่ย
เกี่ยวไอ้นี่ลงก่อนเกี่ยวตะเกียงลงผมว่ามึงเอาด้านตะขอเกี่ยวดิ ใครสอนที่มึงเอาด้านนี้เกี่ยวโอ้ยโง่
<laughs>
โง่ โอ้โห
เอ้า
ดูสมองผู้พันดีเอาใจช่วยผมนะ
รอบที่
เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะเอ้าเดี๋ยวไ
เดี๋ยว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 
อ่ะพี่ปอพี่
อ้เหี้ยทำไมมันติดวะ
อ๋อ
พี่ปอ
ไอ้เหี้ยไอ้ใครได้เอาหลุดออกให้หน่อยเอาตรงปลายเอาออกให้ผมหน่อย
มันติด คือต้องดันปอ
เร็วๆเพื่อน
เฮ้ยพี่ปอ <laughs> เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว <chuckles>
เสียง
เมื่อกี้เสียงอะไร
ท้องร้องเสียงท้องใครร้อง
เราก็ดัง
เออ เกี่ยว ลงไป
เขาจะ
อีก นิดนึง
เวียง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 ตัวเองแรงๆ
มึงโยกตัวเองอะโยกอะอยู่ไหนเนี่ย <chuckles>
ต้องโยกสองคนป่ะ
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหตก
<laughs> พี่หมา มาพี่ปล่อยมือปล่อยมือ
มันยากจังวะ
เนี่ยขึ้นไปยืนเออขึ้นไปยืนตรงสูงก่อนอะเอ้าแล้วบอก
เอาเหี้ย กูโดนมาทำไมเนี่ย
แล้วมึงโดดลงมาทำไมเนี่ย
เอ้ยกูขึ้นได้เหรอผม
เออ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 ได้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 ไอ้กุ๊บเอ้ยเกี่ยวหน้ามันมาเกี่ยวหน้ามัน
อีกนิดนึง
เฮ้ยใกล้แล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ยมันดันเข้าพี่ปอเออเออเออโอ้โหเกือบเพื่อนเกือบ
เอ้ยดัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอายังไง <chuckles>
ยากจังเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเออดีเยี่ยมสุดยอดไปเลยเพื่อน
เอ้ยได้ได้ได้ น่าจะได้แล้วแหละ
อีกรอบนึง
หมาหรือลิงวะไอ้เหี้ย
อีกทีอีกทีอีกที ลิงลิง
มึงเป็นหมาหรือมึงเป็นลิงเนี่ย
อีกรอบอีกรอบ
เอ้ย
โอ้เนี่ย
<chuckles>
รอบนี้แหละ
เฮ้ยได้
ได้
รอบนี้แหละ
อยู่ได้อยู่
ละน่าจะได้ละ
ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยหรือเปล่า
โอเค ได้
ได้
เออ
อยู่
ได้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 
เฮ้ยมันไม่ขึ้น save เหรอ
เจ๊
ต้องเดินไปตรงนี้กันผมว่าต้องเดินตรงนี้กัน
เฮ้ยกูอย่าพึ่งเอ้า
ให้พี่ปอขึ้นไปก่อน
กูนี่ไหลตลอดเลย
เฮ้ยโอ้โหตกไอ้เฮียดีก็ดึงกูจังเลยมึงเป็นโรคหรือเปล่ากด
กูไหล
S กด
เจ๊ก็เบียดดีๆ
A ออกด้วยดิ กด S กด A ให้มันออก
เออหลบอ่ะ เอา
พรุ่งนี้ไหม
เดี๋ยว
กุ๊บนอนรอกันไหมกุ๊บ <laughs> หาโรงแรมรอกันไหม
<laughs> กูไปนอนรอแล้วกัน
กูก็กดออกแล้วนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวพี่เมย์ได้แน่นอนจังหวะนี้แหละพุ่งไปโดดเลยได้
ลบอ่ะ
เออ
<laughs>
ไปพี่เมย์ขึ้นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
<chuckles>
ปล่อยเลยเจ๊
อยากปีนอ่ะ
ปล่อยเลย
ตัดสั้น เอ้ยถึงเออโอ้
ทำไม
เออโหถึงสกายด้วยนะ
โห ถึงเลย
ถึงว่า <laughs> ถึงเซิร์ฟเวอร์เลยมึง กระโดดเป็นรอบที่100แล้วเนี่ย
<chuckles>
แม่งเอ้ย กูยังไม่ได้เคยได้
ลอย
save เถอะเออ
แกว่งเลย
save ละ
ลอยปอยเออ
เออ
save ละ
ไปแล้ว
มา
ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วโชคดีเพื่อน
ไปแล้ว
โอ้โหโคตรมึนน่ะ ยากจัดว่ะตอนนี้โอ้โหพี่เมย์ลงอย่างแรง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันต้องเกาะกลางหันลมป่ะวะลองเกาะไป
เออ เออ อาจจะ
ดูดิจะเป็นไงวะขึ้นมาแล้ว
เอ้ยกูล่ะเอ้ยปึ๊บ
อุ้ยยังเสียวอ่ะ
เอ้ย
ส่งจ้า
เอ้ยเราเกาะแล้วเราจะไปไหนวะ
อ้าว
เอ้ยถึงไหมวะ เอ้ยถึงโอเค
ถึงถึง ถึงนี่ไง
save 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 แล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เออเออใช่ใช่
หินหรือว่าอะไรมันจะแตกให้ป่ะ
ลองดิ
โอ้โหมึง genius แตกแตกแตกแน่นอนหินอย่างงี้พี่ปอ
ไม่รู้อ่ะ เออ
เรามีประวัติกับหินอย่างนี้มาแล้ว
สัมผัสได้เออ
ไป
เรามีประวัติมาแล้วเพราะฉะนั้น
เออไหนวะ
<laughs> ไอ อีกที
เองใช่เหรอกุ๊บ <laughs>
อ้าว
เอ้ย <laughs>
คิดดีๆคิดดีๆกุ๊บ
เฮ้ยหันอีกทางหันอีกทางเปล่า
เอ๊ะ
กูชักจะไม่แน่ใจ ว่า
มันดูแข็งนะกุ๊บ
ใช่มันมีประเด็น
อ๋อเอาไม้ไปรองฐานแล้วก็เอานี่วางไว้ด้านบนผมว่า แล้วก็เอาไอ้เหล็กหน้า
เออเนาะเป็น
ไหนดิ
ถ่วงน้ำหนัก
ไอ้นี่ไง
ทำเป็นทางชัน
ใช่
อ๋
เออ
เพื่อขึ้นไปบนหิน
อ
ขึ้นไปบนหิน
ถูกต้อง
มา
เฮียทำไมจีเนียสจังวะ
เออเจ๊ใช้แรงงานหมาอีกแล้วอ่ะ
เออได้
ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
แล้วผมว่าแค่นั้นแหละแล้วเราก็วิ่งมาเลย เออได้ละ
เออได้ละ
เยี่ยม save ละ save ละ
เจ๊อะ save แล้ว save แล้วกูโดนแล้ว
มาเลย
มึงจะยกไม้ขนาดเอ้ยได้ว่ะ
ผมว่า อ๋อเลื่อนออก เป็นหลุมอะไรไม่รู้ครับ
ไปไหนวะเนี่ย
อ๋อประมาณว่าเอาไอ้กระติกอะด้านบนเห็นป่ะถังอะ น่าจะประมาณว่าเกี่ยวลงไปแน่เลยวะ
อ่ะ
ลงใครได้ลองลงไปดิข้างล่างนี่คืออะไร
ได้ ได้กูจัดให้ โอเค มันเป็นหินธรรมดาเพื่อนแล้วก็เหมือนจะมีทางไปต่อด้วยแหละ ทางมันมึนมากเลยเว้ย
พี่เมย์ได้แล้วพี่เมย์
มึนแบบ
อ่ะ
มึนจ้าดเป็นที่โล่งเลยอะข้างล่างอะ
เออไป แล้วเอาถังมาแล้วไงต่อ
ไม่มีอะไรเลย
ลงรูไง
นั่นเด็ก
อ๋อ
ก็ต้อง
แล้วเอาถังลงทำไม
เอาไปทางต่อใช่ไหม
ลงไปดูผมยังไม่รู้เลยข้างล่างมีอะไร
เออ
เฮ้ยมีไม้แผ่นหนึ่งเพื่อน
โอ้ยเอ้ยเหี้ย
ใช่ไม้พวกนายใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
กูโยน กูโยนลงมาไม่ใช่มันมีอะไรจุดๆอ่ะ
มันมีถังมันเหมือนมีถังอีกใบหนึ่งอะ
ดำๆอ่ะเออ
สงสัยตรงเนี้ยผมสงสัยตรงเนี้ยมานี่หน่อยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นนะมันมีทางขึ้นไปข้างบนเห็นปะ
อ๋อ
เดี๋ยว
มันจะพังเสามันจะพังเสา ดันลงมากุ๊บ
ทางเสาคือ
นี่มึงก็ดันลงมาดิมันจะพังเสาตรงนี้
อ่ะกูดันอยู่
มึงลองดันลงมาเนี่ยเสาตรงเนี้ยคอยดูดิ
เสาไหน อ๋อ
นั่นแหละเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค โอ้ลำบากลำบนว่ะ
มาตรงนี้
เออ
เส้นทางมันเริ่มลำบากแล้วว่ะเอ็นว่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
มันเอ็นมันเองมันอย่างนั้นแหละ
อ๋อโอเค
อุ้ย
ได้เฉยแล้วว่ะ
อ้าว save แล้วด้วย
เซฟ เอาแล้วสรุปไอ้ถังด้านบนนี่มึงให้กูไปเอาเพื่ออะไรเนี่ย
กูล่วงเลย <laughs> กูก็งงเอ้ยมีรถอีกแล้วว่ะพี่
อ๋อ พี่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้หินอาจจะใช้คนก็ได้นะ พี่ลองขึ้นไปดีกว่า อ่ะน้องน้องน้องดีพี่แล้ว
<laughs> อ่ะได้พี่จัดไปโชคดีพี่
คน
ไป
<laughs> ดูท่าดิ
บิน เย้ยแล้วก็แกว่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้กดประตูลงแน่เลยกดประตูลง
กระสุนแสวงกระสุนแสวงเครื่องเว้ย
ประตูลง
<laughs>
ได้แล้วนะครับ
นี่คือกระสุนแสวงเครื่อง
จังหวะนี้ ต้องใช้ไม้ที่มันหล่นมาเมื่อกี้ป่าวะมันดูหล่นแบบ
เออ
ดูหล่นแบบ
มันหล่นแบบ
ตั้งใจ
ใช่จงใจอ่ะ
ตั้งใจ พี่เหนื่อยกับแบบนี้มากเลยเวียนหัวมากเลย
ผมก็เหนื่อยพอๆกับพี่อ่ะแหละ
จะอ้วกนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยกุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
มึงลงไปมึงไม่ต้องเอาไม้ไปก็ได้มึงลงไปเองดิ
เราเอาไม้เป็นแนวนอนได้ไหม เพราะมันมีรูตรง
แล้ว
อ๋อมีขั้นใช่ไหม
เนี้ยเห็นไหม ใช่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 
อ๋อ
เออใช่ลองดู
เอาเลยพี่ วาง
ไป
เออ
ไป
เออ โอ้โห
ผ่านสักทีเถอะเอ็นเกมด่านนี้เถอะไป
<laughs>
เฮ้ยกูเห็นมันมีเขียนทางออกว่ะเราจะได้รอดด่านนี้แล้วว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยไอ้จริงกูปีนไม่ได้
เฮ้ย
อ้าว
อ่ะ
มีให้ออกโอเค
เฮ้ย มีออกแล้ว
ไปแล้วเพื่อนเด้ ผ่านว่ะโอ้โห
เออ
โอเคก็เราผ่านมาด่านหนึ่งแล้วนะครับใช้เวลาโคตรจะนานนะครับผม <laughs> ลากกันลงน้ำเฉย โอ้ยแล้วด่านนี้มันด่านแล้วเนี่ยดูงงๆไงไม่รู้ป่ะ
เออค่อยไปต่อกัน part หน้าแล้วกันเพราะ
มีเรือให้พายด้วย
ค่อยต่อกันพาร์ทน่ะ
ว่าโอ้โหเพลีย
เพลียมากตอนนี้เวียนหัว
ครับผม
บ๊ายบายเราบ๊ายบาย บ๊ายบายคนดู
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย